ซัมซอน กูว่าเฮาหยุดพักแถวนี้ก่อนดีกว่าบ่ ท่านมหาเทวาอยู่ไสเฮาก็ยังบ่ฮู้เลย ขืนเฮาย่างต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะมีหวังตายคาป่าแท้ๆเลย
อืม ก็ดีคือกัน ว่าแต่ คันเฮาพ้อท่านมหาเทวาแล้วอะเฮาสิใช้วิธีใดวะจั่งสิแย่งหวานเสน่ห์จันทร์มาได้อะ
กูก็บ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่า มาฮอดขนาดนี้แล้วนะ จะต้องหาวิธีแย่งมาจนได้ บ่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ช่าง
อืม สีไพ่ นั่นมันอิหยังวะ
ใส่
นั่น
เอา นั่นมันหิ่งห้อยพะนาวันตัวนั่น
หิ่งห้อยพนาวัน หิ่งห้อยวิเศษที่เขาลือกันว่าคันเฮามีติดตัวไว้เฮาก็สิสามารถอ่านใจคนได้แม่นบ่
แมน กูก็ได้ยินว่าจังซั่นล่ะ
คันซั้นก็แสดงว่าคันเฮามีหิ่งห้อยพนาวันติดตัวไปนำ เฮาก็สิรู้ได้บ่ยาก ว่าท่านมหาเทวาน่ะซ่อนหวานเสน่ห์จันทร์ไว้ไสแม่นบ่
แม่นแล้ว มึงนี่ก็ฉลาดคือกันเนาะปะเฮาไปเก็บหิ่งห้อยกันดีกว่า
เดี๋ยว ซุมตัวสิไปไสกันนะ
บักตามะ
เคลื่อนบักคักแท้ฮะ หยาบคายที่สุดเลยวะ
เออเออเอิ้นไม่ก็ได้อ้ายตามะ แล้ว อ้ายมาแต่ไสนี่คือได้มาอยู่แถวเนี่ย
เฮาน่ะต้องถามพวกโตมากกว่า ว่าเป็นหยังคือพากันมาอยู่แถวนี้ อย่าบอกนะ ว่ามาเก็บเห็ดขามวันขามคืนแล้วบ่ทันกลับบ้านกันอยู่
เออ
อ๋อ พอดีว่า พอข่อยสองคนหลงทางน่ะ
อืม
บ่ฮู้ว่าทางออกป่านี่มันอยู่ไส อ้ายตามาพอสิซอยบอกทางพวกข่อยแหน่ได้บ่
อ๋อ พุ่นละ ทางออกอยู่พุ่น ย่างไปคราวเดียวเดี๋ยวก็ฮอด ถ้าฮู้แล้วก็ออกไปซะ ในป่านี่มันอันตราย
อ๋อ แล้วว่าแต่อ้ายตามาจะไปไสนี่ พอจะซอยพาพวกข้อยออกจากป่านี่ก่อนแหน่ได้บ่
โอ้ คงบ่ได้ดอก เฮาสิฟ้าวเข้าไปหาท่านมหาเทวา
ฮะ ท่านมหาเทวา แล้ว ท่านอยู่ไสอะ
แล้วโตสิฮู้ไปเฮ็ดหยัง
เอากะเฮากะถามซื่อๆกะคนรู้จักกันเนาะก็ต้องถามข่าวคราวกันเป็นธรรมดาล่ะ
บ่บ่บอก ฮู้ไปแล้วมันสิได้หยัง เฮาไปก่อนดอก
เดี๋ยวก่อน คัซั้นพวกข้อยสองคนขอติดตามไปนำแหน่ได้บ่ พอดีว่าพวกข้อยย้านหลงป่าอีกน่ะ
คงบ่ได้ดอก เข้าป่ารอบเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเฮาสิออกมาอีกตอนใด
บ่เป็นหยัง ของเฮาบ่ฟ้าว อ้ายกลับยามใดพวกเฮาก็กลับยามนั้นนั่นล่ะ อย่างน้อยๆถ้าอ้ายให้พวกเฮาสองคนไปนำอ้ายก็ยังได้มีหมู่เด้
โอ้ยบ่บ่บ่ เฮาบ่อยากมีหมู่ดอก
ถ้าบ่อยากมีหมู่แล้วอยากมีเมียบ่ล่ะเฮาเป็นให้ได้เด้
เอ้ย กระเทยอีหยัง น่ารำคาญที่สุดเลยวะ คือสิคิดว่าเจ้าของงามคักเนาะ เสนอตัวให้ผู้ชายแบบนี้
เออเฮารอเล่น เด้ออ้ายให้พวกเฮาไปนำเด้อเด้ออ้ายเด้อ เด้อให้พวกเฮาไปนำเด้อเด้ออ้ายเด้อ
เออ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 อู้ แต่ห้ามเขามาวุ่นวายเด้อเข้าใจบ่
ได้เลย
เออเออเออ
ป้าอ้ายข้าสันเฮาไปกันดีกว่า
เออเออเออ
สีไพ
ผู้ชง
คิดสิไปจากกัน โดยที่บ่บอกลากันจักคำเลยบ่
เอ่อ
หัวใจของสีไพนะ มันเฮ็ดมาด้วยหยัง เป็นหยังคือใจร้ายใจดำคักแท้ มาหลอกให้กันหัก แล้วก็มาถิ่มกันไปแบบนี้เลยติ
ผู้ชงฟังสีไพ่ก่อน มันบ่แม่นแบบที่ผู้ชงคิดเด้อ ที่สีไพ่ต้องเฮ็ดแบบนี้นะ เพราะสีไพ่มีความจำเป็น
ความจำเป็นอย่างสีไพ สีไพคือบอกเฮา
สีไพ่ว่า ผู้ชงบ่ฮู้สิดีกว่า โอ๊ย สีไพ่เจ็บ
เจ็บบ่ เฮาก็เจ็บคือกัน โตบ่ฮู้ดอกว่ามันรู้สึกแย่ส่ำใด ที่อยู่ดีๆก็มีคนมาให้หัก แล้วก็มาถิ่มกันไปแบบนี้ ทั้งที่เฮาก็เพิ่งอกหักมา โตบ่ฮู้ดอก ว่ามันทรมานส่ำใด ถ้าบ่หักกัน แล้วมาหลอกกันเฮ็ดหยัง
บ่แม่นว่าสีไพ่บ่ฮักผู้ชงเด้ สีไพ่นะฮักผู้ชงเต็มหัวใจ
นี่ติ สิ่งที่คนหักเขามอบให้กัน
โอ๊ย สีไพ่เจ็บผู้ชงค่อยๆบอกค่อยๆจากกันได้บ่
ต่อจากนี้ไป เฮาบ่เชื่อใจโตอีกแล้วสีไพ รวมถึงผู้หญิงทุกคนบนโลกพร้อม ผู้หญิงทุกคนมันก็คือกันเบิดนั่นแหละ หลอกลวงปิ้นป้อน
ขสันกันแล้วแต่ผู้ชงสิคิดสีไพ่บ่อยากเถียงนำแล้ว
สีไพ่ก็บอกมาติล่ะ ว่าสาเหตุมันเป็นน้ำหยังเป็นหยังสีไพ่ต้องถิ่มเข้ามาแบบนี้นำ
ก็บอกไปแล้วว่ามีความจำเป็น
ความจำเป็นหยังสีไพ่
เฮ้ยบักผู้ชงหยุดได้เลยนะ มึงสิเฮ็ดหยังสีไพ่
สีไพ่มึงเป็นอย่างไรบอ
บ่กูบ่เป็นหยังดอก
บักผู้ชง มึงต้องการอีหยังกับพวกกูฮะ ที่สีไพ่มันซอยมึงมาให้มึงถือขาตายเท่านั้นน่ะมันก็เป็นบุญหัวมึงหักแล้ว แล้วมึงนำมาอีกเห็นหยังฮะ คือบ่ทางไผ่ทางมันไปโลด
สงสัย มันคงสิว่อนหาที่ตายแล้วเนาะ รอบก่อน ที่กูบ่ขามึงอ่ะ ก็ย้อนว่าสีไพ่อ่ะมาขอชีวิตมึงเอาไว้ แต่รอบนี้ กูบ่เอามึงไว้แท้
มึงคือว่ากูย่านมึงติ ที่กูนำมาเนี่ย กูแค่อยากมาเบิ่งหน้า คนที่หลอกลวงกูก็แค่นั้นล่ะ จำไว้เด้อสีไพ เฮาบ่มีวันหายใจตัวอีกแล้ว ต่อจากนี้ไป ขออย่าให้เฮาได้พ้อกันอีกเลย
ผู้ชง สีไพ่ขอโทษ สีไพ่ขอโทษที่ย่ำยี่หัวใจผู้ชง แต่สีไพ่ยังยืนยันคำเก่า ว่าสีไพ่ยังฮักและก็เป็นห่วงผู้ชง แล้วมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป บ่มีเปลี่ยนแปลง
โตโมอย่างงามนี่ โตต้องการอย่างอีกสีไพ
สีไพ่แค่อยากให้ผู้ชงเข้าใจ
สีไพ่ มึงเศร้าเพอเจอได้แล้ว มึงกลับมาหากูเดี๋ยวนี้ มึงอย่าลืมเด้อว่าเฮาสองคนยังมีภารกิจที่ต้องเฮ็ดอยู่ นั่นก็คือการไปหาท่านมหาเทวาแล้วก็เอาหวานเสน่ห์จันทร์มาให้ได้
ฮะ วานเสน่ห์จันทร์
ฮะ นี่ซุมโตสิไปเอาว่านเสน่ห์จันติ
สีไพ่ กูขอโทษ กูหลุดโปะไปอ่ะ
ความคิดต่ำซ่า เฮามาหนาเสือใจซุมโตเลย
ในที่สุด โตก็ย่อมบอกเฮา ว่าที่เท่พวกโตเนี่ย ก็แค่ต้องการหวานเสน่ห์จันทร์โตเห็นหวานเสน่ห์จันทร์มันมีค่ามากกว่าความหักของเฮาติ ก็ดีแล้วละ เฮาจะตัดใจง่ายๆเพราะเป้าหมายของเฮาน่ะก็คือต้องการหวานเสน่ห์จันทร์คือกัน
สูฟันไปโลด ว่าสูสิได้ครอบครองวาสเนจันทร์ เพราะวาสเนจันทร์น่ะ มันเป็นของท่านมหาคนเดียวเว้ย
แล้วผู้ชงล่ะ บอกสีไพ่แน่ได้บอ ว่าเป็นหยังต้องอยากครอบครองหวานเสน่ห์จันทร์
ถ้าท่านมหาคีตาได้หวานเสน่ห์จันทร์ เฮาก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ รวมถึงผู้หญิงทุกคนบนโลกพร้อม น้ำหนาจังโตนะ มันไม่ค่าสำหรับเฮาดอก เฮาแค่หลอกฟันไปเท่านั้นล่ะ
ผู้ชง
ตามาอย่าย่างไว้หลายเฮาย่างบ่ทัน
ก็บอกแล้วแม่นบ่ ว่าบ่ต้องนำมา พวกโตสองคนน่ะ มันจิตใจสกปรก ไปเลย สิไปไสก็ไปแยกทางกัน
แล้วสิให้เฮาไปไสล่ะ ก็ยังว่าพวกเฮาสิไปหาท่านมหาเทวานำกันเฮาก็ต้องไปนำกันตัวเนาะ
บ่ต้องนำมาเลย เฮาสิบอกอีหยังโตไว้เด้อ เปลี่ยนความคิดใหม่ซะ ต่อให้พวกโตไปเจอท่านมหาแล้ว พวกโตก็บ่ได้ครอบครองว่านเสน่ห์จันทร์ดอก เพราะว่านเสน่ห์จันทร์น่ะ มันเป็นของผู้วิเศษ คนธรรมดาแบบเฮา เป็นไปบ่ได้ดอก
แล้วโตฮู้ได้จังใดว่าคนธรรมดาธรรมดาแบบพวกเฮาสิบ่สามารถครอบครองหวานเสน่ห์จันทร์ได้โตเคยลองสัมผัสมันเบิ่งแล้วบ่
โตอย่าดื้อได้บ่ เสือเฮาโหลดนะ แล้วก็อีกอย่าง เฮาขอถามได้บ่ ว่าเป็นหยังพวกโตต้องอยากครอบครองว่านเสน่ห์จันทร์ขนาดนั้น
เฮาบ่ได้อยากได้มันแล้วล่ะ
สีไพ่ มึงคือเว้าจังซี่
แต่ก่อนเฮาอยากได้หวานเสน่ห์จันทน์ เฮาอยากมีอำนาจวาสนา มีคนฮัก คนหลง แต่ตอนนี้นะเฮารู้แล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสุขต่างหาก ที่เฮาควรจะให้ความสำคัญกับมัน แต่ตอนนี้ เฮาบ่มีความสุขเลย
สีไพ่ อย่าบอกเด้อว่ามึงคิดฮอดบักผู้ชงอะ
แม่น ผู้ชงคือความสุขของกู
เพ้อเจ้อ
โตนั่นแหละเพ้อเจ้อ สีไพ่อะคิดถูกแล้ว เพราะว่าต่อให้ได้ครอบครองว่านเสน่ห์จันทร์แล้ว มันก็บ่มีความสุขดอก คันหัวใจของโตอะ บ่ได้อยู่กับโตแล้ว สีไพ่ เฮาว่าสีไพ่อะ เฮ็ดตามหัวใจเจ้าของอะมันถูกต้องแล้ว
อย่าเด้อสีไพ่ เฮามากันขนาดนี้แล้วอะเฮาต้องไปต่อกันเด้
สามซอน ระงับกิเลสตัณหาในตัวเจ้าของแน่ ตัวน่ะบ่เคยมีความหัก ตัวบ่เข้าใจสีไพ่ดอก จังว่าแล้วว่า เบิ่งจากสภาพแล้ว คือสิบ่มีง่ายดอก
แล้วโตหูได้จังใดว่าเฮาบ่มีความหักอ่ะ
เราผู้ใดล่ะคนที่โตมากอ่ะ
กา
กะอีหยังล่ะ กะบอกมาแม่ ว่าผู้ใดคนที่โตมาก
กะโตนั่นล่ะคนที่เฮาหัก
เออ เฮาบ่คู่ควรกับโตดอก เฮานั่นมันลูกเทวดาอยู่เทิงฟ้า โตเอื้อมบ่ถึงเฮาดอก
จ้าเพราะคนรอเฮาว่าคำเนี่ยเฮาควรเป็นคนเว้ามากกว่าเด้ โตน่ะเฮ็ดหน้าคือแง่กำลังป่วยนี่อย่าสิเล่นโตหลายทอ
ถึงเฮาบ่รออะ เฮาก็เลือกอยู่เด้อ
ข้าสันโตกะเหลืองเฮาติล่ะ ถ้าโตย่อมเป็นผัวเฮา เฮาสิยอมจบสิ้นภารกิจทุกอย่างเพราะว่าความฝันอันสูงสุดของเฮาก็คือ การมีผัว
โอ้ย เว้าแบบนี้ แสดงว่าอยากได้ผัวคักเนาะกระเทยเอ้ย
แล้วโตสิตกลงบ่ล่ะ
อ่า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  เฮายอมเอาตัวเขาแลกก็ได้ เพื่อท่านมาหา
อีหลีตี สีไพ่ กูสิมีผัวแล้ว ข้าสันเอาจังสี่ มึงอะอยากไปไสอะมึงก็ไปโลดมึงสิไปหาบักผู้ชงมึงก็ไปเลย กูอะว่าห้ามหยังมึงแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ย กูขอไปปรับทัศนคติกับผู้บ่าวกูก่อนเด้อ เจ้าของ
ไป
หิ่งห้อยวิเศษ โตบอกเฮาแหน่ได้บ่ ว่าตอนนี้ ภุชงค์ยังหลงเหลือความฮักนำเฮาแหน่บ่ หรือเขาซังเฮาจนให้อภัยเฮาบ่ได้อีกแล้ว คือจั่งที่เขาเว้าอีหลี
หัวใจของเฮา ยังฮักสีไพอยู่เต็มหัวใจ แม้แต่ตอนนี้ เฮาก็ยังคิดฮอดสีไพอยู่ทุกเวลา สีไพคือคนที่เฮ็ดให้เฮารู้จักคำว่าให้อภัย เป็นคนแรกที่เห็นคุณค่าในตัวเฮา เฮาบ่รู้ดอกว่าอีกโดนปานใด จั่งสิลืมสีไพได้คือกัน
อย่างน้อยเฮาก็ดีใจ ที่ภุชงค์ยังบ่ลืมเฮา ตอนนี้เฮารู้แล้วว่า ภุชงค์คือคนที่สำคัญที่สุดของหัวใจเฮา เฮาจะตามหาภุชงค์จนพ้อ และหวังว่าภุชงค์จะให้อภัยเฮา แล้วกลับมาฮักกันคือเก่าเด้อ